สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ทุกคนเลยนะคะคนที่เข้ามาชมคลิป วันนี้มาพบกับหญิงน้อย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำปั่นกับเครื่องปั่นของ Simplus แบบพกพากันนะคะว่ามันจะทำได้ไหมนะจ๊ะ นี่เลยทุกคน วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ของเราก็จะมี สูตรของหญิงน้อยนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมนะคะที่เรา ไม่ต้องเอาก้างออกนะ วันนี้เรามีแต่พริกบ้านเนาะพริกเผ็ดนะคะ เพราะว่าเรา นั่นแหละ เห็นไหมจ๊ะทุกคน เดี๋ยวขอแพนกล้องก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะนี่นะคะทุกคนแล้ว ก็ตามด้วย ผักชีใบเลื่อยจ้ะแล้วก็ ต้นหอมนะคะ หรือว่าบ้าน ของหญิงน้อยก็จะเรียกว่าหอมป้อมนะคะ มีใครรู้จักหอมป้อมไหม ใส่อันนี้ค่ะเพื่อความนัวความแซ่บเนาะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะคะ ใส่ลงไป มี ตาลมะพร้าวจ้า ใส่ลงไปเลยแล้วแต่คนชอบนะคะชอบหวานชอบ เปรี้ยวยังไงก็ปรุงเอาเลยนะคะสูตรใครสูตรมันเนาะแต่ว่าอันนี้สูตรหญิงน้อยแล้วก็ผงนัวนิดนึง นะคะทุกคน ก็น้ำปลานะจ๊ะ ก็น้ำมะนาวจ้า บีบไปเลย เกี่ยงแบบนี้เลยนะคะเป็นเกี่ยงเลยนะจ๊ะ วันนี้จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกับกินกับย่างปลาหมึกนะจ๊ะทุกคน ก็ใส่มะนาวลงไปเลยจ้า นี่นะจ๊ะบีบไปเลยจ้า อ่ะขอเท่านี้ก่อนนะแล้วก็น้ำกระเทียมดองจ้า ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะทำไมมันน้อยจัง ได้เลยค่ะทุกคนในน้ำต้มสุกของเรา แบบร้อนจีเลยจ้ะ แล้วก็ทีเด็ดของเราก็เป็นซิมพาจ้าแบบพานะจ๊ะแต่ไม่ใช่ตะกร้าได้เลยนะทุกคนกดที่ในตะกร้าเลยนะคะ นี่เราก็จะมีไฟขึ้นมาเลยนะคะว่ามันพร้อมแล้ว เราก็กดปัดเลยนะ ปั่นแบบละเอียดมากเลยนะคะ เสียงดังมากนะคะ กดได้เลยนะคะ ที่ตะกร้า ขายของด้วยนะทุกคน เอาเสร็จนี่นะคะทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยพอดีเลย นี่เนื้อละเอียดมากเลยค่ะทุกคน นี่รสมาก แบบละเอียดเลย แล้วก็ต้องมาเทใส่น้ำจิ้มค่ะ นี่นะทุกคน เนื้อแบบละเอียดเลยจ้า ยั่วมาก นี่นะคะทุกคน รสมันเต็ม นี่จ้า ปลาหมึกเรากำลังย่างยั่วๆ เลย มานี่จ้า